สวัสดีครับทุกคนมาได้พบกับ BigGamer และก็ตินเกมเมอร์เราจะมารีวิวบ้านนะครับ
บ้านใครครับ
เบิกบ้านพวกเรา
อ่า บ้านพวกเรานะ ไป พาไปดูหน่อย มีอะไรบ้าง และนี่คืออะไรถามก่อน ถามจริงๆเลยนี่
บ้านแล้วนี่คือบังเกอร์แล้วบ้านเราจะอยู่ด้านล่าง
อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้คืออะไร
เออสามโมงคนเอาไว้จุดไฟเล่นๆ
บอกเสียงอันนี้ให้หน่อย โอเค
เนี่ยมันคือ
จุดไฟได้เล่นเฉย
ใช่จุดไฟเล่นๆถ้ามีถ้ามีเออเออไอ้ด้านล่างสควอตอ่ะ
ๆอ่า
มันจะอยู่ได้นานกว่านี้คือว่ามันจะอยู่ได้ตลอดเวลา
สควอตคืออะไร
เออไอไอที่อยู่ในนรกก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
อ๋อโอเค เอาไปนี่นี่คือประตูดูรอบๆข้างบนก่อน
มาว่า
เป็นภูเขานะ
เป็นภูเขาหิมะ
ข้างล่างมีทะเลมีทรายมีอะไร
มีอะไรไม่รู้
เต็มไปหมดเลย เฮ้ย creeper มาตินระวังหลัง creeper
ไหนไม่มี เอออ
โหยังระเบิดอีกอะ
ืม
กะว่ารอดแล้วนะเนี่ย
อืม อืม อืม
จะมาแนะนำบ้านซะหน่อย โดนระเบิดเลย ที่เราทำอย่างนี้เพราะว่ากัน กันคีปมานะครับ แต่ก็กันไม่ได้อยู่ดี ไปเข้าเข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้านแล้วไงต่อ
ดูมันนี่มันนี่มันนี่
อันนี้คือชั้นคราฟของชั้นแรกนะ ตอนแรกมาวางไว้อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น ที่
ที่เตาเผาแต่เราไม่ใช้แล้ว
อ่า ไม่ใช่แล้วเหรอ อ้าว มันรวมกันไม่ได้นะโคกับ เก็บไป มันก็โล่งๆนะ ไปดูชั้นล่าง
มาดู
อันนี้คืออะไร
มันคือประตู
ประตูแบบบังเกอร์ใช่ป่ะ
ใช่นี่คือประตูกันกระสุนแล้วก็กันระเบิดนิวเคลียร์
ได้ด้วยเหรอ
ทั้งหมดนี่คือกันระเบิดนิวเคลียร์หมดเลย
ว้าว กันนิวเคลียร์ได้ด้วย อันนี้มีไฟตรงนี้นะ
และทั้งหมดบนโลกนี้จะเออมีใส่ร้านคือทั้งทั้ง ทุกคนมาอยู่ในนี้ได้กระจกก้ากันทุกอย่าง
อือฮึ
ไฟก็กันทุกอย่าง
ไออันนี้มันคืออะไรสงสัยจะถามอยู่เนี่ย
บ้านเราจะไม่ เออ พี่จ้างมาแล้วติน
ตีไม่เอา
ลืมขุด
เหรอ
ใช่ลืมเลยไม่เอาเดี๋ยว
เอาไฟหายเลย เธอไฟไปไหนอะ
ฮะ
โอเค ไปต่อ
อะไรนะ
อันนี้คือโถงโล่งๆนะ ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน ไป ไปต่อ
มาดูบ้านที่ นี่
ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นโซนทำอาหารนะ
จูทำอาหารนี่
นี่ห้องครัว
ดูนี่ดูดูดูควันดูควันออกมายังไม่เตาทำมา
แล้วข้างบนนี่คืออะไร ที่ดูดควัน
ใช่
ทำยังไงครับ ถ้าที่ดูดดูดควัน ใช้อะไรทำ
ทั้งหมดนี้เลย
ไม่ข้างบนอ่ะ
ก็ใช้แค่นี้ดูดิเดี๋ยวก่อไฟวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วทิงก้าเอาไอ้เนี่ยเนี่ย นี้เอาอันนี้
ไปครับ ไปต่อครับ ไปดูอันนั้นอื่นต่อ อันนี้เราเป็นห้องหุ้งครัวนะ เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ให้มันเรียบ แล้วก็ยกพื้นสูงขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นตะเกียงเหมือนกันทั้งหมดไปแต่หาเหล็กยากนิดนึงนะ
จริง
อันนี้ประตู
ประตู
โซนโซนที่นอนนะ อ่าอันนี้ อันนี้คือยังไงใช้ยังไง
อ่าเข้ามา
อ่ะเข้ามา
แล้วก็เปิดแล้วก็ ระบาดลำบน
อ่ะอันนี้คือที่นอนของปีใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้ตินทำให้เลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้นี่คือ
เมื่อกี้มีหลงวางไปแล้วว่า
อ๋อหลงวางไว้
อันนี้คือห้อง อันนี้คือโซน โซนนี่
โอ้แต่ว่ามองเห็นวิวทะเลนะ
อย่างกว้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนก่อน ข้างบน อ่า ข้างบนที่นอนก็เห็นวิวทะเลนะ แต่ว่าเรานั่งไม่ได้เลย
พ่อจะลืมขุด pickaxe หมด
อ๋อ โอเค ขุดไป
พอรู้ <laughs> พอรู้ป่ะติมไม่ขุด pickaxe มาติมไม่แบบติมไม่แบบขึ้นได้บนใช่ป่ะ
โอเค ครับ
แล้ว pickaxe เหลือศูนย์
โอเค มาดูห้องต่อไปครับ ห้องออติน
อันนั้นคือห้อง อันนี้คือห้องครับ
เอาไว้คราฟหน้าห้องเลย
ก่อนห้อง
โต๊ะคราฟ
นี่คือโต๊ะครับ
อ่ะต่อไปครับ
นี่ห้องติน
นี่คือห้องออติน ทำไมมันดูดีนะ มีกระจกสองด้านเลย กระจกด้านนี้นะ เป็นกระจกแบบ
ตรงนี้ดู อันนี้คือ
บานใหญ่
อันนี้คือกระจกดูวิว พอ พอนอนปุ๊บ ตื่นขึ้นมาเจอวิวตรงนี้
โอ้
แต่ตินลืมแก้ดินนี่
เอาดินออกไป เอาฝุ่นเข้ามา
ฝน
เอาไม้ปิดใช่ไหม อ่า ไม้ปิดให้ละ
เยสเซอร์
โอเคมีตะเกียงด้วย
เดี๋ยวที่จะเปลี่ยนพ่อ
อันนี้คืออะไร เนี่ย
เออ หน้าต่าง
อ๋อ เป็นหน้าต่างโอ้ไฮโซอ่ะ มีหน้าต่างด้วย
พ่อขูดทั้งหมดนี้ตินหน่อย
ไหนครับ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ตินก็มีไม่เอาขุดเองก็ได้ไม่ใช่เหรอนะ
เนี่ย
แล้วใส่ไม้เหรอ ใส่ไม้หรือใส่อะไร
ตินหิวข้าวเลยตอนนี้ พ่อตะเกียบไม่ตินนะ
ตะเกียง
ใช่ ขูดทั้งหมดเลย
ขุดใส่ไม้แทนเหรอ
ใช่ให้ใส่ไม้ ตินลืมแก้มาตินไม่มีไม้
โอเค เรามีไม้แล้ว เราก็ใส่ไม้เข้าไปครับ
นี่ บ้านจะได้ไฮโซ
โอ้
ได้บนด้วย
ไหน อ๋อ โอเค
ซอมบี้เมื่อไหร่ก็ไม่ได้ซอมบี้เข้าไม่ได้
มีไม้เหลืออยู่นิดหน่อย ใช้ได้อยู่ แปะเข้าไป แปะเข้าไป อันนี้บ้านเป็นกระดูไฮโซขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
เฮ้ยพอดีเลย
ตะเกียง โอ้ สว่างสวัย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ อันนี้ ขุดนี้ออกให้ก่อน โอเค
ฝากของด้วยนะ
เอา เธอ
หืม
ไม้เมิด
หืม
ไม้หมด ไปเอาไม้ก่อนไปขุดไม้ก่อน
ที่มีหิน
ตินมีหิน
ใช่
ก็เมื่อกี้บอกจะเอา
ไม้
ใช่
โอเคก็เลย
เอาเป็นห้องไม้ไม่เหรอ
ใช่ห้องไม้ห้องมิชลินไม้
อ่ะบ้านเราก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ข้างนอกมีสะพานตกปลาได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปตัดไม้ก่อนเราค่อย พาไปดู
ถูกปะ
อู้
แล้วพอดีมีธนูเฮ้ยพ่อตีมีไม้พอดีเลย
ลงมา สูงมาก เดี๋ยว เมื่อกี้ เอาประตูขุดเลยนะ creeper มาระเบิดตรงนี้อีกเหรอเนี่ย
หื
creeper
พ่อทำไมตีมีไม้แล้ว
มีไม้แล้วเหรอเอาจากไหนมาครับ
ใช่ เออ เอาตีลืมไปตี เออ ก็ไปซื้อมาดิเอ้ยก็ไปทำมาดิ
เออ เอาจากห้องไหนมา อ๋อที่เผาไฟเหรอ
ใช่
โอเค เก็บไว้ดีกว่า ไม้ไม่ค่อยมีด้วย ตัดไปครับ ชีวิตประจำวันของเกษตรกรตามใจ โคดโคดโคด
เออโอเค
โอเคแจมแจมแมว
เจ็บหมา
มีหมาเหรอ ยังไม่มีหมาสักตัวเลยเนี่ย โอเค ยี่สิบสี่อันพอแล้วมั้ง เช้าแล้วมั้งเนี่ย เริ่มเย็นละ อุ้ยแต่คามือครับเอา ขวานไม้มาก่อน ขวานไม้ ช้าหน่อยขวานหินจะไวกว่านิดนึง
โอ้
แต่ก็รู้สึกได้เลยว่าไวกว่า ขุดไปครับ สามสิบอันแล้ว จะหมดละเจอน้องไก่นะ น้องไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เอาไปเยอะๆนะไม่มี
ต้องไก่ตายตายตาย
ไม่มีทอสแล้วทอสหมด ลงมานั่นแหละ
จะได้ Ender Pearl เลยเหรอ
Ender Pearl
ใช่
เดี๋ยวปีศาจมานะครับวิ่งกลับบ้านก่อนอึ๊บ อึ๊บ พวกซอมบี้กลางคืนน่ากลัวมาก แล้วตบแรงขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ทำไมทำอะไรอยู่
เก็บเก็บไม้มา
ต้องลงคลิปไปเก้านาทีแล้วพ่อ
เข้าทีแล้วเหรอโอเค
ใช่
ปิดไว้ก่อนนะเผื่อมันลงมาได้นะ
ใช่พ่อค่ะ
พวกนี้มันชอบเผลอ มาตอนเผลอ นี่จะพาไปดูนะตรงนี้เป็น
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดี
ตรงนี้เปิดออกไปเป็นที่ตกปลาติน
โอ้
ไหนเธอตกปลาโชว์หน่อย
เราเป๊ปโคหา
นี่ที่ตกปลาเอาตินนะ ทอชโอ้เหลืออันเดียวเอง โอเคแปะตรงนี้ก็ได้ อันนี้เป็นสะพานนะข้ามไปฝั่งนู้นซอมบี้มันชอบมาจากฝั่งเนี้ย เสียงมาละ ไหนตกปลาโชว์นี่ตกปลา ไหนได้ปลายังไงตกให้ดูหน่อย สูงมากนะข้างล่างอ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ธรรมดานะ เพื่อ
ตกพ่อพ่อจะได้มาดูใกล้ๆยังตกถึงด้วยนะ
โอ้จ๋อมได้ปลาไหม มีได้ปลา หรือได้อย่างอื่น
ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอ
ได้ปลากระเป๋าก็มี
ปักปักก็มี เฮ้ย โยนขยะลงไปทำไมน่ะเนื้อ โยนเนื้อลงไปเหรอ
ใช่โยนฮอตไปไม่ได้ โยน
โยนปลาปลาก็กินได้น่ะโยนไปทำไม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าปลากินแล้ว
เออไม่มีรอยน้ำ
อย่างเงี้ยเหรออ๋อได้ปลาละ
ใช่ไม่ไป
เมื่อกี้ได้อะไร
บางทีก็ได้ลูกหาบูท
รองเท้าบูทด้วยเหรอ
ใช่
รองเท้าบูทจะเป็นเหมือนปลามากินเหยื่อแบบแบบเมื่อกี้เหรอ ตลกมากเลย รองเท้าบูทมีชีวิต มาแล้วมาแล้วได้อะไรทีนี้ดูดิ ได้อะไร
ได้ยังมองไม่เห็นเลยโอเคไม่รู้
ปลาปลากระเป้าเปล่า เมื่อกี้มีสี่ตัว ไหนดูซิ ซูมได้ไหมซูมซูมกดอะไร
น่าคิวมั้ง
อ้าวอยู่โยนของ ขยะเต็มเลยนะข้างล่าง มาแล้วมาแล้ว
เออไม่ทัน
ไม่ทันเหรอมันยังไม่ได้กิน มีเอฟเฟกต์ตกปลาด้วยอ่ะโอ้ดีดีดีเจ๋ง เราต้องลองคันเบ็ดมาบ้างละ ครับใช้อะไรบ้าง
เออใยแล้วก็ไม้ให้สติ๊ก
โอ้โหใยไม่มีเลย
สามมัน
เฮ้ย เธอจะมาเหรอ มาไม่ได้หรอก ได้ไหม
ได้
ได้ปลาปลาปลาสุกแล้วด้วย ปลาที่สุกแล้วโอเคเข้าบ้านดีกว่า อันนี้เป็นโซนที่เป็น ไม้กับกระจกนะฮะก็ สวยดูดีเอาลงไปทำไมนะ
เจอปลา
จะไปตีปลา
ใช่
โหดมาก
เออ
สวยนะสวยอยู่สวยอยู่ เข้าไปครับข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วบ้านเราก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจัดบ้านตรงนี้ให้มันสวยๆก่อน ทำโถงเนี่ยยังอีกเยอะเลยเนี่ย ขุดกันอีกเยอะ ข้างล่างเนี่ยเป็นเป็นถ้ำละ เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ให้มันเรียบๆดูกว้างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำ ไฟมีทุกจุดแล้วปลอดภัยบ้านก็สวยงามแล้วเปลี่ยนบ้านเป็นไม้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวบ้านเปลี่ยนเป็นไม้โอ๊กดีกว่าหาไม้โอ๊ก
ไปที่ที่ไหนอ่ะ
จินยังจับปลาไม่ได้เลย กลางคืนก็สวยนะ
เออ
กลางวันก็สวยตายมาแล้วไหนดูสิ โดนปลากัดตายเหรอ
ไม่ลงน้ำตาย
อ๋อนี่อยู่นี่
ไม่ใช่เราจะเปลี่ยนนี้ให้เป็นไม้ได้
เปลี่ยนไม้หมดเลยเหรอ
ใช่
งานหยาบเลย
อืม
เยอะจัดอ่ะโอเควันนี้คลิปนี้พาชมบ้านเท่านี้นะครับผม
ทำตรงนี้
เดี๋ยว
เออ ที่ที่สาม
สิบสามนาทีสามสิบสามนาทีโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ
สิบสามทียี่สิบสาม
เดี๋ยวพาไปดู minecraft กันนะฮะ นานๆเล่นที
ไม่เมื่อวานก็เล่น
เมื่อวานก็เล่นหมายถึงว่าเพิ่งกลับมาเล่น นะแล้วเจอกันใครชอบ minecraft มาตามดูกันได้ หรือใครที่อยากจะซื้อ minecraft มาเล่น คุ้มมากครับ สวัสดีครับ